ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่อุ้ยราชประดิษฐ์ออโต้นะครับวันนี้มานำเสนอแคปครับเป็น TOYOTA REVO สองจุดสี่ ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นตัว J นะครับเป็นตัว J คันนี้นะครับผมจะมานำเสนอสินค้าที่เข้ามาใหม่ๆเลยนะครับสำหรับ REVO สองจุดสี่ J คันนี้นะครับจะแรงบิดเนี่ยถึง สี่ร้อย เลยนิวตันเมตรนะครับแล้วก็ความเร็วของรอบเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพัน ต่อนาทีเลยนะครับสำหรับคันนี้แรงบิดประทับใจคนขับขี่เลยนะครับขับขี่ได้คล่องตัวมากสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากได้ Revo Cab นะครับก็สำหรับคันนี้เนี่ยพี่อุ้ยจัดแต่งจัดทำเป็นหน้าร็อคโค่ให้เลยนะครับแถมให้เพื่อนๆฟรีนะครับแบบนี้เลยรอๆนะครับแล้วก็ใส่ล้อแม็กเป็นล้อแม็กเวลนะครับขอบสิบแปดนะครับใหม่แกะกล่องเลยนะครับแล้วก็หลังคาก็เป็นหลังคาสูงสองเมตรสิบใหม่แกะกล่องเหมือนกันนะครับแล้วก็ยางหลังเนี่ยเป็นยางบรรทุก เอ็กซ์ ซี ดี ทู ตอบโจทย์สำหรับวิ่งบรรทุกงานหนักได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากได้ REVO สองจุดสี่ นะครับปี สองพันสิบเจ็ด แต่งหน้าร็อคโค่แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปด้านในว่าตัวแคบภายในสวยแค่ไหนนะครับสภาพพร้อมแบบไหนนะครับเดี๋ยวมาชมกันได้เลยนะครับ ครับสำหรับภายในนะครับ REVO สองจุดสี่ Smart Cab คันนี้นะครับเพื่อนๆดูด้านหลังนี่กว้างมากนะครับตอบโจทย์เวลาเพื่อนๆจะขึ้นลงนะครับสะดวกสบายมากนะครับสำหรับแคปนะครับดู นี่เลยขึ้นลงง่ายนะครับนั่งสบายผมเนี่ยสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับยังนั่งเหลืออยู่เป็นคืบเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะมีคนนั่งหลังเนี่ยผมว่าสบายมากสำหรับ REVO สองจุดสี่ นี้นะครับแถมลำโพงคู่หลังนี้ด้วยนะครับมีลำโพงคู่หลังให้พร้อมด้านหน้าเนี่ยนะครับเป็นแอร์แบ็กสามใบนะครับแล้วก็กระจกไฟฟ้าเนี่ยผมติดตั้งให้เองนะครับจริงๆแล้วตัวนี้สเปคมาเป็นมือหมุนนะครับแล้วก็ภายในเนี่ยเป็นเบาะไวนิลสีเทานะครับแล้วก็วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม เนี่ยเล่น ยู เอส บี ได้ด้วยเป็นตัวห้า speed นะครับเป็นตัวห้าเกียร์หรือห้า speed นะครับมีเบรกมืออยู่ตรงกลางสำหรับ REVO สองจุดสี่ นะครับภายในสวยงามมากสำหรับสเปคของ REVO สองจุดสี่ คันนี้ครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจหรือกำลังมองหาตู้บีเนียมนะครับสูงสองเมตรสิบนะครับมาดูได้เลยไม่ผิดหวังนะครับเพราะว่าเราจัดแต่งจัดทำให้แบบพร้อมๆเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านท้ายด้านท้ายราชประดิษฐ์ออโต้ทำอะไรให้บ้างนะครับเดี๋ยวตามกันมาดูได้เลยนะครับครับสำหรับด้านท้ายเนี่ยพี่อุ้ยใส่ยางมิชลินให้เลยนะครับเป็นยางบรรทุก เอ็กซ์ ซี ดี ทู ตอบโจทย์สำหรับเวลาบรรทุกงานหนักได้เลยนะครับแต่งทำให้แบบขั้นเทพเลยพร้อมๆนะครับแล้วก็ติดสติกเกอร์ ที อาร์ ดี Sport ให้ด้วยนะครับแบบหล่อๆแต่งให้เสร็จๆนะครับ ด้านหลังเนี่ยใส่ค้ำไดนะครับให้เรียบร้อยสไตล์แบบพร้อมเอาไปขับหล่อๆสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการนะครับรถแคปเรียนเชิญได้เลยมาดูราชประดิษฐ์ออโต้ไม่ผิดหวังนะครับเพราะว่าเรามีสินค้าจำนวนมากให้เพื่อนๆได้เลือกชมนะครับเดี๋ยวไปพบกันด้านหน้านะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับหรือสนใจอยากดูรถนะครับอย่าลืมเข้าไปดูในเพจได้เลยนะครับรถมือสองราชประดิษฐ์ออโต้นะครับอยู่ตรงข้ามไปรษณีย์มีนบุรีถนนนิมิตรใหม่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับเรียนเชิญได้ทางร้านไม่มีวันหยุดเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มของทุกวันนะครับสำหรับกระบะตู้บรรทุกนะครับเรียนเชิญได้เลยมีทั้งหัวเดียวมีทั้งแคปให้เพื่อนๆได้เลือกชมจำนวนมากนะครับท่านใดที่สนใจก็เรียนเชิญนะครับหรือเดินทางมาไม่ถูกนะครับ Google Map ได้เลยพิมพ์คำว่าราชประดิษฐ์ออโต้ได้เลยนะครับแล้วก็วันนี้ต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้สวัสดีครับ
這裏面不殺我們，會讓我們更堅強。